ลุคแฟชั่นฤดูหนาววง BTS ที่สนามบินนานาชาติอินชอน กับภารกิจที่ LA สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style News ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้หนุ่ม BTS แต่ละคนนะคะมักจะมีสถิติออกมาให้กับแฟนๆนั้นตะลึงอึ้งทึ่งหนัก กับล่าสุดวันนี้เลยค่ะหนุ่ม BTS ตั้ง7คนนะคะได้เดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อไปทำภารกิจนะคะร่วมออกรายการดัง และจัดคอนเสิร์ตที่ LA ค่ะในรอบ 2 ปีหนุ่ม BTS ในวันนี้นะคะก็คือหล่อดูดี ดูหรูดูแพงนะคะด้วยอากาศที่หนาวเย็น ใส่ชุดคลุมยาวนะคะ คอเต่า มี prop กระเป๋า หมวกแว่นตา ลุคคุมโทนค่ะดำเขียวก่ำครีมเทา คือเท่มากๆค่ะเหมาะกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น ในการไปสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นะคะ พวกเขาจะได้พบกับแฟนๆ ค่ะ กับคอนเสิร์ต BTS Permission to Yes on Stage LA ซึ่งจะจัดขึ้นที่ SoFi Stadium Los Angeles ในวันที่ 27-28 พฤศจิกายน และ 1-2 ธันวาคม ขณะเดียวกันค่ะ BTS ยังจะเข้าร่วมงานประกาศรางวัล American Music Awards ในปี 2021 จะจัดขึ้นเวลา 20 นาฬิกาค่ะ ในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ Microsoft Theater Los Angeles และร่วมออกรายการ The Late Late Show with James Corden ค่ะ เป็นการออกรายการแบบพบหน้าในรอบ 2 ปี ในวันที่ 24 พฤศจิกายน เวลาประมาณ 14:37 น.ตามเวลา KST และ #HaveASafeFlight นะคะ ยังขึ้นเทรนด์ในประเทศไทยของเราเป็นอันดับที่ 1 อีกด้วยค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ